เอ้ยวันนี้มาเล่น Minecraft หน่อยเหนื่อย เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันทำไม่ได้โอ้ อะไรกันล่ะเนี่ย ไม่สนุกเลย ไงดีอะ เมาส์ก็ไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวโอ้โห มันยังมีหน้ามาพังอีก ไม่ได้เรื่องเลยเปิดทีวีดีกว่า คุณคิดหรือยังว่าคอมของคุณกาก ทิ้งคอมของคุณไปเลย และพอใช่ นั่นแหละ นายต้องซื้ออะไรที่ดีกว่านั้น โอ้เจ๋งไปเลย มันเป็นทั้งหมอนก่อนนอน มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ราคาเพียง 9,000 บาท ถึงแม้ว่าคุณจะซื้อภายในนี้ราคาก็ไม่ลดเหมือนเดิมยังเป็น 9,000 บาทเหมือนเดิม ลาก่อนละไอ้โง่ โอ้ไปแล้ว 9,000 บาทเอ้ยไม่ครับไม่ต้องสนแล้วสนในดีกว่า อีคริปเปอร์นายต้องโชคดีแน่เลย มีแต่เครดิต จะซื้อได้ไหมเนี่ย วิ่งมันจะเหนื่อยแผลเต็มเลย เลโก้นี่มีเยอะเลย คิดไอเดียออกแล้วน่าจะสร้าง ออกไปออกไปเอ้ยออกไปออกไป ใส่เข้าไป นั่ง เอากล่องเลโก้ซื้อมาตั้งแต่เด็ก เพียบเลย โอ้ เยอะซะด้วยแล้วเนี่ยงานนี้มันต้องใช้สมาธิ เฮ้ย เลโก้ทุกชิ้นต่อเป็นคีย์บอร์ด ต่อต่อแล้วก็ต่อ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 เฮ้ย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 มันต้องทำให้ดีที่สุดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้มาแล้วคีย์บอร์ด ยังกดอะไรไม่ได้แต่ไม่เป็นไร ต่อไปนี้ก็สร้าง จอคอมกันเลยสร้างเมาส์ด้วย ความพยายามทั้งหมดที่เราทำ เพื่อการทำคอมมาใหม่ และโน้ตบุ๊ก ศักดิ์ศรีที่เราทำ ในที่สุด เราก็ได้ ประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆ ชิ้นสุดท้าย จากที่เราทำมามันต้องตั้งให้ได้ ในที่สุด ก็ได้มาแล้วคอม คีย์บอร์ดเมาส์ ลวดลายสวยงาม <laughs> เหลือแค่อย่างเดียวก็คือการเปิดคอม ถ้าไม่ได้นี่ฉันสร้างไปเพื่ออะไรกันเลยเนี่ย เปิดก่อน เอ้ย อ้าวเงียบ อ๋อรู้แล้ว ฮึ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮะ ได้ข่าววันนี้มันมีลดราคาด้วยพอดีเลย อะไรกันแล้วเนี่ยเฮ้ว่าไงเพื่อน สบายดีไหมวันนี้ เงียบๆนะวันนี้ฉันมาซื้อ ผงไอ้นั่นน่ะ ผงพิเศษน่ะ ขอบคุณนะ นายไปซะ เฮ้ย ยูได้มาแล้วเย้ขอให้ครั้งนี้มันได้เถอะโอ้ยซื้อมาตั้งแพง ตัดก่อน ดีใจเลย มีคอมใหม่ ตัดก่อน เทนิดนิด คัดอย่างพิเศษ ฮ่าฮ่า หนึ่ง เป็นไงบ้างครั้งนี้ โอ้โหเพียบเลยผง ครั้งนี้เย้ ขอให้ได้เร็วกัน ปุ่มที่จะทำให้เรามีความสุข ปุ่มที่จะทำให้เรา ดีขึ้นเฮ้ยกดเข้าไปโอ้ยเจ็บนิ้ว โอ้โห ไม้ค้าภาษาหาอะไรวะเนี่ย แต่ก็ยังเล่นได้ โอ้โห ต้นไม้มีเพียบเลยเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไร skeleton เหรอ เอาไปกินไป ว่าไงว่าไงว่าไงดูแต่ชั้นสีไทยขนาด ฮ่าฮ่าฮ่าโย ตัดไม้ก่อน ไปเอาไปทำเป็นไม้ <laughs> ตัดไม้เยอะๆโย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 เลโก้มาครับ ถ้าใครนะครับที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณคลิปต้นฉบับนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อุ้ยอุ้ย สุดยอดไปเลย ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย